สวัสดีครับทุกคนครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัปเดตตารางน้ำขึ้นลงประจำเดือนกรกฎาให้ทุกคนทราบนะครับ เพราะว่ามีหลายท่านนะครับทักมาสอบถามเวลาน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตให้เลยนะครับ ใครที่อยากลงหาหอยที่แถวชลบุรีหรือว่า pattaya นะครับผมที่ไม่มีตารางน้ำเดี๋ยววันนี้ผมมาลงให้เลยนะครับ เป็นพิกัด ช่วง period แรกนะครับผมก็คือวันที่ 5 ถึงวันที่ 9 นะครับ ผมก็จะลงเป็นน้ำลงลงสุดแล้วก็ขึ้นนะครับผมเวลานี้ถ้าเกิดใครมาถึงนะครับ เวลาที่น้ำลงนี้ก็คือสามารถลงหาหอยได้เลยนะครับผมน้ำก็จะลงสุดในเวลาที่ระบุไว้นะครับ แล้วก็เวลาที่ขึ้นนี้ก็คือเหมาะกับการที่จะขึ้นจากทะเลนะครับผม เพื่อใครอยากจะมาหานะครับ ก็จะได้คำนวณเวลาถูกต้องนะครับ ซึ่งผมจะบอกเลยว่าเวลาที่ผมระบุไว้นี่คือสามารถลงหาหอยได้เลยนะครับ แล้วก็อีกช่วง period หนึ่งนะครับก็คือวันที่ 20 ถึงวันที่ 24 ผมก็จะลงเวลาให้ทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเป็นเวลาน้ำลงนะครับ น้ำลงสุดแล้วก็เวลาน้ำขึ้น น้ำลงคือใครมาถึงเวลานี้ก็สามารถลงหาหอยได้เลยนะครับ น้ำลงสุดคือเวลาที่น้ำลงไปสุดแล้วจะไม่ลงอีกแล้วนะครับ เราก็หาได้มาอีกนิดนึงหามาได้เรื่อยๆ น้ำก็จะขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนถึงน้ำขึ้นนะครับ ผมบริเวณเวลาที่ผมลงระบุไว้ว่าขึ้น อันนี้คือเป็นช่วงเวลาที่เราเหมาะสมที่จะขึ้นจากน้ำแล้วนะครับ หลังจากหาหอยเสร็จก็อันนี้ก็เตรียมตัวกลับบ้านได้เลยนะครับ สำหรับใครอยากจะมาก็ ดูตารางน้ำที่ผมอัปเดตให้ตอนนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็แคปหน้าจอไว้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยว period หน้ามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ